ชายผู้แสวงหาคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่ง และได้ถูกกล่าวขานในหมู่เอสปาด้าด้วยกันว่าเป็นจอมบ้าคลั่ง และมีรูปแบบการตายที่ชื่อว่าความสิ้นหวัง นามของเขาคนนั้นก็คือ
สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้กับผมสอนนะชนะกิจเช่นเคยเนาะ ก็ สำหรับข้างต้นนี้ก็เกริ่นไปแล้วเนาะก็ทุกคนน่าจะพอเดาได้แหละว่าผมจะมารีวิวตัวละครตัวอะไรนะครับ นั่นก็คือนอยโทราจิก้าเนนะครับ ก็อ่านชื่อผิดต้องขออภัยเนาะมันต้องจินกาสิใช่ไหมใช่แหละ มั่ว หยอก อ่ะสำหรับในวันนี้เนาะผมก็จะพาทุกคนมาดู skill ของเจ้าตัวละครนอยโทราที่จะเข้าอาจจะเข้าต่อจากเนลหรืออาจจะเข้าก่อนเนาะก็ก่อนที่จะชมคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวไปชมคลิปกันเลยแล้วกันเนาะ นั่นก็จะเป็น นอยโทราเนาะ ก็เป็นเอสบาด้าระดับที่ห้านะครับ ดาบฟันวิญญาณชื่อว่าซานต้าเทเรซาเนาะก็เป็นความหมายก็คือบทกล่าวภาวนาของตั๊กแตนตำข้าวนะครับ อ่าส่วน รูปแบบความตายนะครับคือความสิ้นหวังเนาะ รอยสักสัญลักษณ์หมายเลขอยู่ที่ลิ้นนะครับ แล้วก็มีรู ของเออเขาเรียกว่า hollow อยู่ตรงดวงตาเนาะ อ่ะ ก็สำหรับประวัติก็ขอไว้แค่นี้ก่อนแล้วกัน มาที่ skill หนึ่งก่อนนะครับ skill combo เนาะจะทำการสร้างความเสียหายใส่ศัตรูรายเดียวนะครับ แล้วก็จะทำการสร้างโบนัสความเสียหายเพิ่มเติมขึ้นกับ จุดที่ขาดหายไปของสุขภาพเนาะอันนี้ก็คือผมคิดว่าน่าจะเป็น อย่างเช่นเลือดไหลอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ก็ยังไม่แน่ใจเนาะ อ่ะสำหรับ damage ของ skill นี้นะจะเท่ากับ หนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์บวกกับ สิบสอง เนาะ ก็จะเป็นโดยประมาณนี้นะก็ skill ไม่ได้มีอะไรมากนะสำหรับ skill หนึ่งเนาะไม่เหมือนตัวอื่น สำหรับ Ultimate Skill นะครับถ้ามี เอช พี ที่มากกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ จะทำการใช้ แปดเปอร์เซ็นต์ของ เอช พี ของตัวเองนะครับ สร้างความเสียหายใส่ศัตรูทั้งแถวหน้าทั้งหมดนะครับ ความเสียหายน่าจะเท่ากับ แปดเปอร์เซ็นต์ของ เอช พี สูงสุดของศัตรูเนาะก็คือ เออเขาเรียกว่ายังไงดีอะลดเลือดของตัวเอง แปดเปอร์เซ็นต์มาเป็น damage แล้วก็ใช้ damage แปดเปอร์เซ็นต์นั้นนะโจมตีศัตรูโดยการนับจาก แปดเปอร์เซ็นต์ของเลือดศัตรูทั้งหมด อ่ะ ประมาณนี้คนน่าจะพอเข้าใจนะ นะ ก็สำหรับร้านจะปลุกตื่นอุปกรณ์นะครับ อ่ะเดี๋ยวดูดูดู สำหรับจากปลุกตื่นอุปกรณ์เนาะ ก็มีโอกาสทำให้เป้าหมายเป็นอัมพาตหนึ่ง turn นะครับ แล้วก็มีความเสียหายเพิ่มเติมขึ้นเล็กน้อยเนาะ อัมพาตก็ไม่สามารถเคลื่อนไหวได้นะครับ ส่วน damage skill เนาะก็จะเท่ากับ หนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์บวก สิบสี่ นะครับ ก็จะเป็นโดยประมาณนี้เนาะ สำหรับไฮไลท์เด็ดของเจ้านอยโทล่าเลยนะครับ ก็คือ Ultimate Skill นะครับ Death Match ชื่อยังเท่ขนาดนี้ ก็สำหรับ Passive Skill นะครับ เมื่อนอยโทร่าได้รับความเสียหายร้ายแรงนะครับ อาจถึงตายก็จะได้สถานะ Death Match หนึ่งรอบเนาะ และจะทำการเพิ่มอัตราลดเอฟเฟกต์ให้กับเพื่อนแถวหน้าของตัวเองทั้งหมดเป็นเวลาหนึ่งรอบนะครับ สำหรับสถานะ Deathmatch นะก็คือเมื่อตัวเองเอ่อได้รับความเสียหายถึงตายตัวเองจะไม่ตายเป็นเวลาหนึ่งรอบนะครับ แล้วก็จะทำการบวกความเสียหายที่ตัวเองจะทำใส่ศัตรูเพิ่มขึ้นมาอีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ไม่สามารถฟื้นฟู เอช พี ได้เนาะก็คือเท่ากับเหมือนเป็นอมตะแล้วก็เตรียมตายแค่นั้นอะไรประมาณนั้น และจะทำการฟื้นฟู fury ให้กับตัวเอง ห้าร้อย หน่วยนะครับ แล้วก็หากว่าตัวเองทำการโจมตีใส่ศัตรูและฆ่าศัตรูได้นะครับ ในสถานะที่ตัวเองอยู่ใน deathmatch เนาะ จะทำการล้าง buff ทุกอย่างที่เป็น debuff อยู่บนหัวตัวเองออกไปทันทีทั้งหมดเลยนะครับ ก็สำหรับ เอ่ออัตราลดเอฟเฟกต์นะจะทำการบวกเพิ่มขึ้นมาให้ สามเปอร์เซ็นต์ เนาะ ก็ สำหรับนอยโทร่านะก็จะเป็นสาย carry เป็น เอ่อโซต่อสู้มังกรเขียวเนาะ ก็จะเป็นโดยประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวพาทุกคนไปดูรูปแบบลักษณะ skill ของนอยโทร่ากันสักนิดนึงแล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวไปกันเลย <coughs> เร็ว อ่ะแล้วตอนนี้ผมก็ได้เข้ามาอยู่ในหน้าต่อสู้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ โอ้โหตัวมันใหญ่จังวะสำหรับตัวนอยโทร่าก็ใหญ่มากนะทุกคน ก็ตอนนี้คือเป็นร่าง เออเขาเรียกว่าอะไรนะ ปลดปล่อยดาบฟันวิญญาณเนาะก็จะมีสี่ถึงแปดแขนเนาะผมจำไม่ผิดนี่แหละประมาณนี้แหละ ก็เปิดมาแล้วมันจะทำการใช้ skill ได้ทันทีเลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมพาทุกคนไปดูที่ skill combo กันก่อนแล้วกันนะ skill เอาไว้ก่อน อ่ะ จะทำการโจมตีใส่ศัตรูสองครั้งเนาะและทำการสร้างความเสียหายที่ค่อนข้างจะรุนแรงตามอัตราฉีกขาดก็คือน่าจะเป็นเลือดไหลนะผมคิดว่า อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะเพราะว่ายังไม่เคยเห็นคำนี้จากตัวละครไหนเลย อ่ะ นี่นะครับสำหรับ Ultimate Skill เนาะจะทำการโจมตีใส่ศัตรูนะครับทุกคนสังเกตเลือดนอยโทร่าไว้ดีๆนะครับหลอดข้างบนนะ อ่ะดูนะโจมตีใส่ศัตรูไปแล้ว อ่ะจะทำการลดเลือดของตัวเอง แปดเปอร์เซ็นต์ ออกไปนะและทำการโจมตีใส่ศัตรูโดยการนำ damage แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นั้น มามาโจมตีศัตรูโดยการคิดจากค่าเลือดสูงสุดของศัตรูนะครับ อ๋อก็ถือว่าค่อนข้างที่จะโกงนะ แต่ข้อเสียของนอยโทร่าคือ มันจะลดเลือดตัวเองไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะ เอช พี ต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วมันถึงจะไม่ลด แต่ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะดีนะครับเพราะว่ามันมี passive ที่ชื่อว่า Deathmatch อยู่นั่นเองแล้วก็จะทำให้ตัวเองไม่ตายภายในการโจมตี one turn นะครับ one turn kill ก็ไม่มีผลเนาะ อ่ะก็ตีไป นี่นะมันก็จะลดเลือดตัวเองไปเรื่อยๆนะทุกคนสังเกตดูเลือดมันนะลดไปเรื่อยๆอ่ะ แต่ผมว่ามันค่อนข้างที่จะเหมาะกับ meta สายยื้อพอสมควรเลยนะครับเพราะว่าตัวมันไม่ตายภายใน turn แรกเนาะอ่ะเดี๋ยวผมพาทุกคนไปดู Ultimate Skill อีกสักรอบแล้วกันนะแบบผมไม่พูดกวน อ่ะเดี๋ยวฟังเสียงเดี๋ยวฟังเสียง อืม ก็จะเป็นโดยประมาณนี้นะครับ <coughs> <coughs> อ่ะ แล้วก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับนอยโทร่า จิก้านะครับ ก็เป็นเอสบาด้าที่ อยู่ลำดับที่ห้าเนาะก็ถือว่าเป็นตัวละครที่เก่งมากๆนะเหมาะกับ meta สายยื้อเลยนะครับ ก็อาจจะเข้าต่อจากเนลหรืออาจจะเข้าก่อนเนลม้าเนาะเป็นเนลร่างปลุกตื่น ข้อความแจ้งเตือนอะไรวะเนี่ย ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามรับชมกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ